อ๋ออัดยังไม่บินนะครับและ
หลังจากที่ผมขายถูกจนเซิร์ฟระเบิดไปนะครับ
ออกเกมไงทีเนี้ย
ผมก็พบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนั่นคือเซิร์ฟเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมทำให้ผมนั้นออกเกมหรือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
อัดยังอยู่นะครับนี่เปิด อัด อย่างเงี้ย อัดยังอยู่ดีมีสุขนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าจอเป็นไร
ในที่สุดผมก็ต้องรีเครื่องทิ้งไปนะครับท่านผู้ชมมาเจ็บจี๊ดจริงๆแอดมินอย่ามาทำอย่างนี้กับผมอีกนะ
ทีละอันไปเฮ้ยจอแม่งขาวเลย แอดมิน
ไม่งั้นเนี่ยผมจะขายถูกกว่าเดิม เอาละครับ น้องจินพาเซ็งเนี่ย แผงลอยของเราก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเททิ้งเลยก็ว่าได้นะครับ และตอนนี้นะฮะมี ตัวละครเยอะเกินคลังนะครับ จนเกินคลังมากๆนะครับ ยิ่งตัวเหลืองเนี่ยคือแม่งเยอะเยี่ยเลยนะฮะไม่รู้จะเอามาทำอะไรเยอะแยะนะครับ แล้ววันนี้เราก็เลยจัดรายการพิเศษนะครับผมไม่ใส่ไข่ด้วยนะฮะพิเศษแบบสุดๆเลยนะครับผมนั่นก็คือ ขายยังไงไม่ให้ได้ตังค์ <laughs> ไอ้มีขายยังไงไม่ให้ได้ตังค์นะครับ และนี่คือการขายที่ผมจะระบายของในคลังออกไปนะฮะนั่นคือตัวเหลืองผมมีเยอะมากๆเลยนะครับ ก็มีประมาณอะไรแบบเดี๋ยวมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงทำไม หลายตัวมากๆนะครับผมเป็นตัวละครที่ โคตรใหม่นะครับตัวใหม่ปะวะ ตัวนี้มันเข้ามานานแล้วนะครับเนี่ยดูสายตาที่ผมยิ้มให้กับทุกคนดีครับผม มันช่างนะฮะ แจ่มจริงๆนะครับผมแจ่มตรงไหนนะ <laughs> และตอนนี้ผมก็วิ่งหน้าตั้งไปที่ Trading Plaza นะครับ เพื่อจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะฮะ นั่นก็คือทำการขายของที่จะถล่มราคาตลาดอีกครั้งนะครับนั่นก็คือไม่ใช่ถล่มธรรมดานะ โคตรถล่มจนปั๊มปีกระหล่ำปีสุดๆนะครับ และนี่ก็คือรายการเอ้ยไอ้เชี่ยของเก่าเรายังขายไม่หมดนะครับ หลังจากที่เซิร์ฟน่ะรีไปนะ และผมก็ได้restart เครื่องไปนะครับ ของผมเนี่ยก็ยังอยู่ในนี้เหมือนเดิมนะฮะ199นะครับผมเฮ้ยอะไรกันเนี่ยดูครับหลายคนก็ขายในราคาที่ค่อนข้างถูกลงมานะฮะนั่นคือ199ตัวใหม่นะครับ ผมจะกดล้างออกไปก่อนนะ และจังหวะนี้ผมจะทำคานคายปุ้ยไอ้เหี้ยไม่มีลิ้นพันนี่ไม่ใช่ช่องนี้ของจริงนะลิ้นแม่งพันกันทุกรอบ และนี่คือการขายที่ผมจะต้องขายให้กับทุกคนที่ นะฮะไม่มีตังค์นะครับผมนั่นคือเซลล์ในราคา0 บาทครับผม ใช่ฮะฟังไม่ผิด และนี่คือการขายในราคา0 บาทเยี่ยผมเพิ่งรู้ว่ามันขายในราคา0 บาทได้ด้วยนะครับ เฮ้ย <coughs> แล้วแบบนี้มันจะขายไปทำเพื่ออะไร <laughs> เนี่ยฮะเมื่อผมลงในราคา0 บาทนะครับผม คนที่ซื้อก็จะซื้อในราคา0 บาทเช่นกันนะครับ เอ๊ะมันออก นานอยู่นะ เอ๊ะ0 บาทขาย เอ้ยไอ้จะบอกไม่ทันเนี่ยฮะมีคนซื้อไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นซื้อในราคา0 บาทนะครับ ลองลงใหม่ นะฮะตอนนี้น่าจะโดนจับจ้องจับตูดจับตาแล้วนะฮะ0 บาทลงไปเลยรัวๆนะครับเนี่ย เอ๊ะเจ้าคนเดิมล้วนๆเลย เฮ้ยไม่เอาดิเราต้องแบ่งปันรอยยิ้มให้กับทุกคนที่ไม่ใช่คนเดิมถ้าลงใส่สุดเฮ้ยมีเปลี่ยนคนไม่ใช่คนเดิมมาแล้วครับหนึ่งนะครับผมก็เลยใส่สุดงดเชื่อเบื่อทวงใส่ไปเรื่อยๆนี้เลยราคา0 บาทพร้อมระบายคลังที่อยู่ในเน นี่สลับคนแล้วคนเดิมเฮ้ยแบบนี้มันไม่หนำใจจริงๆเนี่ยผมต้องออกมาก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคนเดิมได้ของไปแบบ เรียบแน่นอนนะครับผมก็เลยตัดใจที่จะวิ่งเข้าไปใหม่นะครับเพราะว่าคนเดิมไม่เอาแล้วนะเปลี่ยนคนบ้างดิเฮ้ยแบ่งปันรอยยิ้มกันตอนนั้นนะฮะแล้วผมก็ทำการใส่0 บาทไปเรื่อยครับเฮ้ยผมรู้สึกว่าคนเดิมบอกว่าเฮ้ย <laughs> คนเดิมอีกแล้ว เฮ้ยนะฮะคนนี้น่าจะลาด0 บาทเหลือง legendary ไปบานคลังของแท้นะครับ ไม่รู้ว่าลาดไปกี่ตัวแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จังหวะนี้ผมก็เลยเลื่อนลงมาข้างล่างว่าลองใส่ตัวอื่นกันบ้างนะครับดูว่าเขาจะลาด0 บาททันหรือเปล่านะฮะตัวละครที่ผมจะใส่เนี่ย จะเป็น mythic ที่โคตรจึงดีไหมหรือว่าจะเป็น mythic ที่ นะฮะค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับสำหรับ Red Better Cameraman ตัวนี้นะครับผม เฮ้ยเอาไปเลยแล้วกันนะครับในราคา นะฮะ100ไม่ขายครับขาย0 บาทนะครับผมปึ้งเป็นไงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยใครได้ อ้าวเฮ้ยคนใหม่ครับผมตึง และแล้ววันนี้ก็มาถึงกับการแจกตัวละครตามคอมเมนต์นะครับผมใช่แล้วฮะใครที่คอมเมนต์โดนตาโดนใจนะครับที่สำคัญนี่คือชื่อนะฮะรายการของเราเลยนะครับผมนะครับเราจะได้ชื่อรายการใน EP นี้แหละฮะและผมก็มาเจอคอมเมนต์หนึ่งครับที่สะดุดตาสะดุดตูดมากๆนะครับผมมี challenge ให้พี่เนี่ยนะฮะ 1,000 บาทแล้วไปขายเป็นเพชร 1,000 บาทเหรอ 1,000 บาทจริงๆอะนะ <laughs> เฮ้ออะไรกันเนี่ยอย่างนี้ไม่เอานะครับน้อง 1,000 บาทจริงๆหรือ 1,000 โกในเกมนะครับอธิบายให้พี่ทีเฮ้ยมันก็มี challenge ที่น่าสนใจอยู่นะแต่ 1,000 บาทนี่คือ 1,000 บาทแบบ 1,000 บาทเงินจริงซื้อ 1,000 บาทเงินจริงและเอาไปขายในตลาดและเอาเพชรไปซื้อตัวขายเป็นเพชรและเอาเพชรไปซื้อตัวแล้วก็มาลงด่านอีกรอบ มันก็น่าสนใจดีนะครับแต่ว่า 1,000 บาทนี่คือ 1,000 บาทแบบไหนครับเนี่ยผมก็เลยไล่หาคอมเมนต์ที่ตลาดสดนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากตลาดสดหมดตัวครับผม <laughs> เฮ้ยมันไม่ค่อยยุติธรรมกับหลายคนที่คอมเมนต์มาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมอ่านไม่หมดนะฮะใช่แล้วครับผมจะอ่านคอมเมนต์ที่ ยอดนิยมก็คือผมจะปักไปที่ยอดนิยมนะครับแล้วก็เลื่อนหาลงไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีใหม่ล่าสุดกับยอดนิยมนะครับผม ก็เอาคอมเมนต์ที่ เป็นกระแสแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันจะได้วัดดวงกันตึงๆนะครับถ้าผมเรียงคอมเมนต์ที่เก่าที่สุดเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอ่านหมดตอนไหนนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้อาจจะยาวถึง80ชั่วโมงนะฮะผมก็เลยเน้นที่คอมเมนต์ยอดนิยมนะครับนั่นคือคอมเมนต์เมื่อนะฮะ1วันที่แล้วกับคอมเมนต์24ชั่วโมงมันก็ขึ้นมาแบบนี้ฮะยกคลังตัวละร้อย ตลาดขายให้เจ๊งแต่ขาดทุน มี บุญทำไมเจอเลย เฮ้ยขอชื่อเฟ้ยติดตามแล้วผมครับ นี่ครับ เฮ้ยเจ๊งว่าเจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ <laughs> ตลาดเจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นั่นเป็นตลาดแบบ เจ๊งก็ไม่ได้เสียหน้าก็ไม่ดีอย่างนี้หรือเปล่าเจ๊งไม่ได้เสียหน้าไม่ได้แต่ตุ้ย เจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับโอเค แล้วก็ให้ของรางวัลแกไปแล้วกันนะครับผมตัวของรางวัลนั้นก็เทรดไปให้แบบนี้แหละครับ ไวจะจัดนะฮะผมมีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ให้ทุกคนนะคอมเมนต์ challenge นะครับผมให้ผมทำอะไรนะฮะ challenge คอมเมนต์แบบนี้แหละแล้วผมก็จะมาไล่อ่านแล้วก็พิมพ์ชื่อตัวละครมาให้ด้วยนะครับ ผมจะสุ่ม challenge นะครับผมไม่สุ่มอะคือไล่อ่านดูและอันไหนโดนใจแล้วผมทำคลิปออกมาเนี่ยผมก็จะส่งตัวละครให้คุณไปเลยนะครับ ตึงนะฮะให้มีส่วนร่วมกันนิดหนึ่งเฮ้ย ได้จัดเลยนะครับอันเนี้ยพ่อค้ามือใหม่กับตลาดสดหวังเจ๊งของเขา <laughs> เอาจัดนะตลาดสดหวังเจ๊งนะครับผมชื่อนี้ได้จะจัดนะครับผมมันก็คุ้นๆกับ TikTok ช่องหนึ่งเหมือนกันนะ มันก็ได้แหละแต่จริงๆเราก็คิดไม่ออกนะแต่มีคนช่วยคิดให้มันก็ดีจริงๆนะครับผมก็เลยส่งตัวละครสุดตึงไปให้เขาเลยนะครับเพราะว่าชื่อนี้ผมจะตั้งเป็นชื่อคลิปจริงๆนะครับผมจัดไปเลยนะครับกับตลาดสดหวังเจ๊ง <laughs> เฮ้ยมันก็ได้นะชื่อนี้เอาเรื่อง ส่งไปเลยครับผม ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับผู้ที่ได้รางวัลนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับกิจกรรม นะครับผม challenge นะครับใครคิด challenge โดนใจและได้ทำคลิปนะครับผมก็จะส่งตัวละครไปให้แบบนี้แหละครับอย่าลืมทิ้งชื่อ ID ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์ด้วยนะครับผม นี่ผมก็ทำการเปลี่ยนชื่อไปเลยนะครับตลาดสดหวังเจ๊ง199 บาทถูกจนเซิร์ฟรีนะครับท่านผู้ชมตรึง สนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปก็คือบิวปกรณ์นะครับปรับเปลี่ยนเว็บใหม่แบบดูดียิ่งขึ้นนะฮะสไตล์แบบโคตรเท่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีโปรโมชั่นใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะสำหรับกล่องฟาร์มสุด exclusive นะครับผมนี่คือผ่าน Nightmare Mode แบบราคาถูกนะครับ แล้วก็มีระดับการผ่านแบบ ผ่านแบบมือโปร <laughs> ผ่านแบบมือโปรแล้วก็มีผ่านแบบทุกด่านนะครับต้องมีเชฟแน่นอนอยู่แล้วนะฮะผ่านแบบทุกด่านนะครับ แล้วก็มีผ่านแบบฟาร์มเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ก็จะราคาถูกนิดนึงเพราะว่าไม่มีตัวแดงใดๆเลยนะครับคือโหมดระดับยากเฉยๆอะ แล้วก็ นะครับสำหรับสายโอ้โหสำหรับสายแบบเสียเลยนะครับผมสำหรับสายโคตรรวยนะฮะแน่นอนว่าจะมีตัวละครสุดโหดนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือขายได้ทันทีนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ขายได้ทันทีซื้อได้ทันทีนะครับผมกับราคาก็ย่อมเยาวจับต้องได้นะครับแบบตึงๆเลยนะฮะโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยก็ว่าได้ครับ และก็มีบริการเพิ่มเข้ามาใหม่ครับกับบริการขายไก่ตันของ Bloxfruits ครับผมเนี่ยก็จะมีบริการใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ในร้านก็มีประมาณนี้อยู่นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ฮะอาจจะมีเต็มทุก map เลยก็ว่าได้ครับ ตึงจริงๆฮะและต่อไปครับ ID ฮะ ID ไก่ Toilet Tower Defense ครับก็มีประมาณนี้เลยครับผมโคตรตึงบริการดีใส่ใจลูกค้าบิวเบอร์กอน แล้วกลับมาอีกครั้งกับการคืนกำไรลูกค้านะครับแม้ว่าเราขายไม่ได้กำไรเลยก็ตามนะฮะแต่นี่คือช่วงคืนกำไร <laughs> คืนยังไงขายยังไม่ได้กำไรเลยแล้ววันนี้คืนยังไงนะครับผมก็เลยใส่สุดที่0 บาทจนปรากฏหมดแม็กกันเลยทีเดียวนะฮะส่วนบุคคลที่ได้นั้นก็สลับคนกันไปนะครับถือว่าโอเค ใส่0 บาทแต่คนเดียวที่ได้ก็คือ BBW 1033นี่คือได้เยอะกว่าเพื่อนเลย <laughs> ผมก็รอช่วงเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่เขาจะหายไปจาก หน้าตรงเนี้ยแล้วผมก็ทำการลงไปใหม่นะครับ0 บาทจะได้กระจายความเสี่ยงคือกระจายให้กับคนอื่นที่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ตึงเมื่อรอเวลาไปสักพักแล้วนะครับผมก็เลยทำการลง0 บาทเข้าไปใหม่ฮะเรามาดูว่าเปลี่ยนคนหรือเปล่าเปลี่ยนคนจริงด้วยนะครับผมก็เลยทำการลงไปต่อนะมันต้องเว้นวรรคในการลงฮะเราจะได้เปลี่ยนคน ปึ้ม เอาครับคนไหนได้ครับเฮ้ยไอ BBW 1033นี่อีกแล้วนะฮะเฮ้ย <laughs> มันตึงแท้ว่ะหรือว่ามันดักอยู่นะครับผมก็เลยทำการที่จะเปลี่ยนตัวเป็นสักหน่อยหนึ่งนะฮะเป็นตัวนี้กันบ้างครับ มาดูกันว่า W 1033เขาจะกดทันหรือเปล่า นี่0 บาทตัวใหม่เขาคงงงเขาคงดักตัวนั้นอยู่นะครับผมก็เลยทำการที่จะเลื่อนลงไปหาครับผม เลื่อนลงมาเอ้า MODT ได้คนใหม่ผมก็เลยเลื่อนหลายตัวละครที่ค้ากันครับก็ได้คนใหม่มาเรื่อยๆเลย เอ้ยนี่คนเดิม what the fuck หนีไม่ได้แล้วผมเลยทำการที่จะเลื่อนขึ้นไปครับแล้วกดเข้าไปใหม่และกดเข้ามาใหม่แล้วเนี่ยแล้วก็ทำการนะครับขาย0 บาทเป็นมิกติกนะฮะมิสกติกของเรากดไปเลย0 บาทนะครับเขาขาย100เราไม่ขายเราขาย0 บาทนะครับเป็นมิกติกที่โคตรกากนะ <laughs> ขายทิ้งแม่งเลยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาลงตัวเหลืองรัวๆนะครับเพราะตัวเหลืองเราเยอะเกินไปนะครับตัวแดงไว้ก่อนนะฮะหลายคนก็ดูแบบโอ้พี่ไม่ใจเลยไงตัวแดงนิดหน่อยเองอ่ะ ย่อถ้ายังไงนะครับถ้าตลาดสดหวังเจ๊งของผมเนี่ยเฟรมฟลูนะครับผมขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเททิ้งจริงๆนะครับผมใน EP ที่ต่อไปเนี่ยผมจะทำการตัวแดงนะครับผมตัวแดงในราคา0 บาทเพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้คือยังไม่มีกำไร เรามีกำไรก่อนนะฮะค่อยคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมจะทำการคืนกำไรให้กับลูกค้าแบบย้ายเซิร์ฟดีกว่าผมว่าถ้าผมอยู่เซิร์ฟเดียวเนี่ยมันกระจายของเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้ายังไงเนี่ยถ้าอยากจะจอยจริงๆนะครับผมรอซื้อแบบคนน้อยๆนะฮะแล้วก็ให้แบบ FC เข้าจอยกันมานะครับก็เป็นตลาดสดหวังเจ๊งนะฮะ โอเคชื่อนี้ใช้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตลาดสดหวังเจ๊งนะครับ0 บาท Original นะฮะ <laughs> คืนกำไรให้ลูกค้าคืนยังไงทุนยังไม่ได้ <laughs> ก็งงเหมือนกันนะคืนยังไงวะเนี่ยและเอาเลยครับท่านผู้ชมหลังที่จะให้ผมแจกตัวแดงนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับผมคลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์เราก็จะทำการแจกตัวแดงใน EP ต่อไปนะครับนั่นคือคืนกำไรให้กับลูกค้ามิสติก0 บาทครับผมเป็นไงต้องจินชื่อไว้ล่วงหน้าและตอนนี้ครับผมก็ไล่เลียงหาดูนะครับว่าตัวละครตัวไหนที่มีความต้องการสูงมากนะครับ สูงจริงๆนะสูงเสียดฟ้า <laughs> และนี่คือ นะฮะความต้องการของลูกค้านะครับผมตอนนี้ก็ลดลงมาเยอะอยู่นะแต่ก็อยู่ที่ 2,321 นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วต้อง ขายไปเรื่อยๆนะฮะเรามาดูกันว่า หลังจากนี้เนี่ย EP ต่อไปนะครับผมจะขายมิสติกแบบโคตรถูกให้มันล้างคลังไปเลยนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ gem นะครับแต่ตอนนี้ เราก็ ขาย หวังเจ๊งไปก่อนนะฮะ <laughs> ผมนึกถึงบริษัทเปิดหวังเจ๊งนะครับอันนี้ขายหวังเจ๊งดีจริงๆนะเนี่ยผมก็เลยทำการที่จะ เข้าไปอีกรอบนะครับและนี่คือนะฮะตัวคืนทุนของผม500ไม่ออกเลยนะครับเพราะว่า ราคามันสูงนะ ผมมาใส่ราคาที่มันสูงปุ๊บแล้วค่อยใส่ราคาต่ำลงมานะครับคนก็จะเห็นราคาต่ำลงมาก็คือ199และเขาก็จะกดล้างไปเลยนะครับ หายเรียบนะ <laughs> เฮ้ยราคา199มาไงอะไรเงี้ยปกติขาย500ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย ก็เลยใส่สูตรไปเลยครับผม0 บาทแบบรัวๆนะครับรอบนี้เป็นบริการล้างคลังเดอะดิจิทัลนะครับ ไม่มีใครซื้อเลยนะ0 บาทเฮ้ยซื้อกันหน่อยเลยครับพี่หรือว่ามีใครเห็นเอาคนเดียวเลยคนเดียวเพียวๆคนเดียวเห็นแบบเพียวๆ What the fuck คนเดียวซื้ออันเดียวนะครับคนนี้มันสุดจริงนะครับ ใจดีจริงๆนะแบ่งปันรอยยิ้มนะครับผมซื้อตัวเดียวแล้วก็หายไปเลยนะฮะผมก็เลยทำการลงต่อเนื่องไปเลยแล้วกันนะครับเฮ้ยเป็นไงเขาเป็นคนที่ไม่โลภนะครับเห็นตัวเดียวก็ซื้อตัวเดียวนะครับแต่จริงๆเขาน่าจะเห็นทุกตัวแต่ซื้อตัวเดียว ไหนเป็นคนดีจริงๆนะผมก็เลยทำการใส่0 บาทแบบรัวๆแบบนี้นะครับผมเรามาดูกันว่าจะหมดในตอนไหนนะครับ เอาละครับมาแล้ว1คนฮะจังหวะนี้0 บาทของเรา แล้วก็หายไปเลยคนเดียวอีกแล้วนะครับเอ้าสลับคนมาใหม่ครับดีจริงๆเอ้ยไม่นะคนนี้มันใส่สูตรงดเชื่อเบอร์ทัวร์มันเอาหมดเลยนะเนี่ยมันล้างคลังแหงๆนะฮะนั่นมันหายไปแล้วครับ ซื้อ2ทีแล้วมันหายไปเลยนะฮะ เอ้ามาอีกแล้วครับผมกลับมาอีกครั้งกับการลูดคลังของผมไปหมดเลย <laughs> คนเดียวได้โดดๆ What the fuck เยี่ยงเลยน้องนะฮะ ยังไงนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ challenge กันนะครับโดนใจแล้วส่งตูดไปให้คุณ
ร้าน Jinkung Shop ร้านของผมเองครับผมแน่นอนว่าการเข้าร้านเนี่ยผมมีวิธีที่โอเคกว่านี้นะครับนั่นก็คือเข้ามาที่หน้าเฟซผมนะฮะและก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีลิงก์แบบนี้นะครับผมเมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นร้านค้าหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็กดลงมาด้านล่างครับก็จะมีกล่องสุ่มประมาณนี้ครับผมช่วงนี้เนี่ย ก็จะแจกหนักหน่อยนะฮะสุ่มได้ตัวละครมารับที่หน้าเฟซอันเดิมอ่ะมันก็จะไม่งงนะถ้ามีแค่ลิงก์นะครับมันจะงงนะครับเอาง่ายๆคือเข้าหน้าเฟซก่อน และจะไม่งงมันจะไม่งงเพราะว่าเมื่อคุณสุ่มตัวได้แล้วเนี่ยคุณจะไม่งงว่ารับตัวที่ไหนนะครับคุณก็แค่กลับไปที่หน้าเฟซอันเดิมแล้วก็เอารูปน่ะที่คุณสุ่มได้นะครับส่งไปที่เฟซจบเลย